โอ้โห วันนี้เนี่ยใครทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้แล้วเธอไม่ต้องกลับบ้าน <laughs> เฮ้ยทุกคนที่นี่มันที่ไหนกันครับเนี่ยนี่มันเป็นโรงเรียนหรือที่ไหนกันครับเนี่ยทำไมคุณครูคนนี้ดูโหดจังเลยครับ ไปกันเลยดีกว่า วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับ คุณครูนะครับคล้ายๆเป็นแมวภาคที่2นะครับ นะฮะของการอยู่ตรงอุ๊ยโอ้โหตกใจหมดเหมือนเป็นการหนีออกนะฮะไปจากโรงเรียนนี้ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะครับผมก็มาแนะนำตัวก่อนนะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ตุนเฟรเจ็ด965กันด้วยนะครับ ซึ่งในคลิปวันนี้นะครับผมนะเรามาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเดิมนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับคุณครูที่ตัวเยี่ยมกันอีกเช่นเดิมนะครับผมซึ่งถ้าผมเข้าไปใกล้อย่างนี้ก็จะโดนอย่างนี้โอ้ย สุดยอดไปเลยนี่นะฮะเราก็เห็นเส้นทางต่างๆด้วยเนาะที่อยู่ตรงนู้นนะครับโอเค ไปพุชเอาล่ะบันไดลงมา เอ้ยเอ้ยมาเอ้ยมาแล้ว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 ปึ๊บจึ๊บอุ้ยขึ้นไม่ได้ อุ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยมันติดเปล่า ติดเปล่า เอ้ยติดงั้นไปครับไปเลย ไปเลยนะจังหวะนี้ต่อมานะครับ เราก็จะทำการนี่มาตรงจุดนี้เรียบร้อยครับผม checkpoint เฮ้ยระวังนะเนี่ยโอเค ฮึชึบนี่ครับเฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ กระโดดพลาดนะฮะทีนึง ชึบนี่โอเค ชึบ ไปครับโดดดึงดึงดึง นี่ครับ โอเคชึบ นี่ครับผมขึ้นมาตึ๊ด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 นี่ ใส่เข้ามาแล้วโอเคครับเราก็มาทำการว่าง ชึบ โอ้ต้องไล่หยิบอย่างเงี้ยเหรอ นานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยทุกคน โอเคครับเรียบร้อยโอเคฮะเราวางเส้นทางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าเสียงนี่มันคือเสียงอะไรครับเนี่ยเฮ้ยอุ้ย แหลกเลยครับทีนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคโอเคไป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  โอเคฮะ อ๋อมันเป็นจังหวะอย่างนี้ เออ ไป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  โอ้ ยากอยู่เหมือนกันนะมันลงมาก่อนโอเคมันคงไม่ลงมาถี่เร็วขนาดนั้นหรอกโอเคไป checkpoint เย้ทุกคนผ่านแล้วนี่ถึงแม้จะมีแต่รอบนึง เฮ้ยมี stamina อยู่ stamina เฮ้ย เฮ้ย ลง โอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันนะว้าว โอ้ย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  โอ้ยเธอรู้กันแล้วเหรอ อุ้ยกลับไปทำงานวิชานี้เฮ้ยมันเหมือนมันมี2ตัวนะทุกคน เห็นเหมือนกันใช่ป่ะจะเห็นกันนะครับทุกคน โอ้ ทำให้รู้สึกว่าอันนี้มันดูแบบโหดขึ้นนะครับหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติดติด จบโอ้ยฉันติด นี่มันติดแล้วก็วิ่งไปเลยสิจ้า นี่ครับโอ้โห ช่วยจริงๆไปครับทุกคนขึ้นบันไดกันแต่ อุ้ยตกใจหมด โอเค ไปครับผม ก็โดดมาตรงนี้ ชึบ ชึบนี่นี่ นี่ ไป ได้แล้ว โอเคครับตอนนี้นะฮะเราอยู่ ตรงเหมือนจะเป็นฝนนะครับ ฝนตรงน้ำหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะฮะโอเค นี่ครับ นี่ เย้โอเคนะทุกคนโดดไปเลย ไปเลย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  โอเคครับ หันหลังมาชึบนี่ ไปครับผมไปตึ๊ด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 นี่ครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโอเคครับมา ชึบนี่กระโดดข้ามบนนี้ไป ชึบ โอ้นะฮะนี่โอเคฮะ มาตรงนี้ เฮ้ยระวังชึบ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 นี่ อุ้ยเสียงใครต่อยกันเลยครับต่อยกันเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยระวังนี่ เสียงเหมือนใครต่อยอะไรเลย เข้ามาห้องนี้อะไรอ่ะ อุ้ยเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่จังครับ โอ้ยไม่โดนนี่เราก็ไต่ไปข้างๆอย่างนี้เลยนี่เราก็ไต่ไปข้างๆอย่างนี้เลย <laughs> กลัวจะรอด เรามาจังหวะกันตึงตึง ตึงตึงเราจังหวะตึงตึงโอเค เหมือนเรามานั่งฟังเครื่องดนตรีเลยนะตึงตึงแล้วตึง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 นี่ฮะจังหวะนี้โอเคครับมาครับตรงนี้อุ้ย ข้างล่างดูเหมือนจะเป็น คล้ายๆเหมือนจะเป็นกรดอะไรบางอย่างเลยนะครับ นิวเคลียร์หรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะโอเคครับ กระโดดมาตรงโต๊ะนี้ชึบนี้ถังขยะนะครับ2 3โอเค ต่อมาครับ โอเคฮะเฮ้ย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  มีก็ไม่บอกทิชชู่ยักษ์นะทุกคน เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน โอ้ นี่นะฮะอ๋อมันไต่ขึ้นไปอย่างนี้กลไกอย่างนี้เลย นี่ฮะ เราต้องรีบไปนะ ไปแล้ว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  ผมไม่รู้มันจะไปปล่อยไหน แต่เราไปก่อนเย้ เหมือนมันเป็นรางวนอย่างนี้เลยนะฮะโอเคครับ ตอนนี้นะเราอยู่ในโถส้วมแล้วนะฮะอุ้ยเราอยู่ในห้องน้ำนะครับ อุ้ยมันมีเสียงกันนะ ใช่ป่ะตะกี้ ฟังไม่ทันนะครับ เอ้ยหนึ่งสองสาม ชึบในโอเค เอา ที่ขุดกันใน โอเคครับชึบจึบจึบจึบ กดลงไปจึบจึบจึบนี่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 โอเค โอเคครับตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ตรงจุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค โอ้ยมีเสียงด้วยนะครับเหมือนเสียงคล้ายๆอะไรเลยนะครับเนี่ย โอเคฮะ อุ้ย เหมือนท่อระบายน้ำอันนี้นะครับเหมือนพ่นอะไรบางอย่างออกมานะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันทะลุออกมาได้ขนาดนี้เหรอแสดงว่าสารนี้นะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับเนี่ยอุ้ย รีบไปหน่อย รีบไปหน่อย โอ้โหเอาใหม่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  หยุดหยุดหยุดนี่ ไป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 ชึบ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 นี่นี่ไปแล้ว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  เย้เฮ้เดี๋ยวนะเราต้องกระโดดไปให้ได้เหรอตรงนี้ ใช่ เออ รู้แล้วน่าจะรอให้มันลอยมาใกล้ๆก่อนนะแล้วไปนี้เราลองไปนี่ ชึบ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 นี่เรียบร้อยครับ แล้วเอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้ตึ๊ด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  อีเรียบร้อย มีอะไรเกิดขึ้นไหม ไม่มีอ๋อนี่ไงนี่ไงด้านหลังโอเค ชึบโอเคฮะ ปึ๊บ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 โอ้โห ล่วง เอ้า แต่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย นี่ก็นี่เลยครับ ชึบชึบชึบนี่ครับไปครับผมไปเป็นจังหวะครับอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ชึบชึบเอ้ยเออเอ้ย โอ้โหผ่านได้แล้ว โอเคครับอย่างนี้ไปครับผมอุ้ยต้องรีบโดดเลยนะเนี่ยระวังมันร่วงลงไประวังมันร่วงลงไปโอเคครับผมโอ้โห โอเค กด E ตรงนี้ มาถึงจุดนี้แล้วนะฮะ เราก็เดินขึ้นไป โอเคครับกด E แล้วมีอะไรหายไป อ๋อบันไดตรงนู้นเลื่อนออกมานะครับเหมือนมันเป็นกลไกอะไรบางอย่างเลยนี่นะครับแล้วเราก็มาทำการตรงนี้ เราก็กดจึบใน puzzle ง่ายๆนะครับตอนนี้ ถ้า puzzle ยากเกินผมคงไม่ไหวแล้วนะฮะบางอันก็คือแบบ ยากเกินนะหรือเปล่าผมหรือผมคิดไปเองนะทุกคน อ๋อโอเคครับไปครับผมไต่ขึ้นไปชึบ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  ระวังเรื่อย นะระวังกรงเลื่อย เฮ้ยกระโดดข้ามไปได้ไหมอยากรู้สุดๆมันจะโดดข้ามได้หรือเปล่า ลองดูนะฮะ หนึ่ง ลองดูระยะก่อน แต่มันจะไม่ขึ้นมาว่ะ คือน่าจะไม่ได้นะทุกคน เหมือน กงจักรนะฮะอันนี้มันขึ้นมาเนาะมันจะดูเหมือนมันขึ้นเป็นจังหวะนะแล้วก็ต้องดูจังหวะให้ดีนะครับผม หนึ่งสองสามลงไปลงไปนี่แหละอย่างนี้นะลงไปอย่างนี้ไม่ใช่นะ โอเคครับวันนี้นะฮะ เราขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว อ๋อนี่ลมเป่านึกว่าอะไร เฮ้ยแต่หมุนเบาอย่างนี้ก็พัดแรงเหมือนกันนะ โอเค นี่ครับ เราสามารถใช้นุกคูณนะฮะ เราสามารถ เราทุกคนได้ถ้าผมมี Robux 299 Robux นะฮะแต่ตอนนี้คือผมไม่มีนะครับวันนี้นะครับเราก็ทำการลอยขึ้นมา ลอยขึ้นมานะฮะที่เหนือตรงนี้ เหนือขึ้นไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเลี้ยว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  ก็แต่มันน่าจะผมว่ามันช่องนี้มันน่าจะห่างอยู่พอสมควรน่าจะรอดได้ เฮ้ยตะกี้อะไรดูไม่ทันนะครับเหมือนนั้นเป็นพื้นที่แบบเหมือนมันต่อกันมาด้วยเนาะ เนี่ย texture มันดูแบบมันดูขาดขาดหายหายอยู่พอสมควร โอเคครับไปไปไป ตะ ตะตะ ตะตะ นะฮะ นี่ลงมาตรงจุด checkpoint พอดี อ๋อ เฮ้ยเราต้องห้ามโดนนะครับกับดักหมีน้อยนะฮะ นี่ครับอุ้ย เธอติดกับฉันแล้วไปกลับไปยังโรงเรียนเดี๋ยวนี้ โอเคครับเราจะเลือกอะไรครับอันนี้99 ดอลลาร์นะฮะหรือเป็น99 Robux เนาะเราจะเลือกอันนี้แล้วเราก็ Rocket Launcher Ready มาโอ้ยโอ้มีแต่ไฟเปลวไฟเต็มเลยโอ้โหโหเธอไม่มีวันพอ คิวฉันได้อย่างแน่นอน อ๋อฉันจะแอคเสียงหล่อทำไมวะเนี่ย เพียงแค่นี้มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ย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 เย้เฮ้ ลอยมาได้แล้วทุกคน ไปครับผมเอ้า จบแล้วเหรอ โอ้ดูง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะครับ โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ใครจอยผมอะครับเนี่ยก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะฝากติดตามดูกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอ้ยอันนี้มันอะไร อันนี้มันคืออะไร มัน map อะไร เดี๋ยวลงมาดูที่ เราลอยมาดูนะ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเหมือนอะไรบางอย่างนะฮะ ลองดู มีอะไรเกิดขึ้นไหมเอ้ย ลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไป มันเป็น map อะไรบางอย่างนะฮะ ใครรู้ลองคอมเมนต์มาได้นะฮะ map ที่มันลอยอยู่ตรงนี้เนาะ วิธีการมาก็คือเราต้องไปมี item นะฮะเจ๋งๆ แบบนี้เลยนะฮะ TSOS V 1.5 Demo น่าจะเป็นอัปเดตในครั้งหน้าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนชอบฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมอยากให้ทำคลิป Roblox แบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมมาเพียงเท่านี้เนาะก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม